อืม
ร้อนร้อน
สวัสดีครับอยู่อาแปดหลัก Channel ครับมากินข้าวแลงครับวันนี้ครับไส้ข้าวต้มครับ ข้าวต้มอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยครับ นี่ครับอ้อมเนื้อครับ
อืม
ป่นปลาทู นั่นนั่นตำบักถั่ว ทอดสินทอดสิน ข้าวแลงครับ มาเด้อครับกินข้าวแลงครับ
จ้าที่เก้า
กินข้าว
ข้าวกินข้าว
ที่เก้าที่เก้า
อร่อยไหม
อร่อย
กินเยอะๆ ป่นปลาทู
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับ
อืม แล้วมีผักกับเนอะ ผักนั่นไง กับเนื้อเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยเลย
ปลาปลาทู
อืมอร่อยเลยอร่อยเลย
ปลาทู อยู่ดูแล้ว
ป่นปลาทู
ปลาปลาทู
อืมป่นปลาทู
คุณปลาทู
ครับ
ปลาแก้ว
อืม เอาเหนือผักใส่ขมขม
อืม
อร่อยกินให้หมดนะ
ยำยำ
อืม อืม
อืม
อร่อย
อร่อย ปลาทู
อืม
ปลาทู ไต
ปลาทูป่นแล้ว
ปลาทูมันกินแล้ว
อืม
ผู้ชม
อืมแมงวัน
นี่
ไงแมงวัน
ปลาทู
อืมปูทอดกินอยู่
อืม
ผู้ชม ผู้ชม
อืม
ปลา ปลาทูไต
ดูตัวใหญ่ไหม อร่อยไหมครับ
อะไร
กินเยอะ
หืม
อร่อยดีว่ะ
ให้ให้
ๆกินเยอะตัวเร็วๆนะ
ดู ดีขึ้นมาเอา
อืม
ที่เขาคือปลาทู
ครับ
ถูก
เฮ้ย ไปเป็น วันคือคือ วัน
แมงวัน
ไม่มีไม่ปิว
อืม แมลงวันเยอะ
ไล่เร็วไล่แมงวัน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไป ไป วัน ไป บ้านกันมาอีกแล้ว
เอออย่ามากวนไอ้ชี้ชี้กินข้าวอยู่
บ้านกันมา
อืม อ๋ออย่ามากวนชี้ชี้กินข้าว
ไม่ชอบ ไม่ชอบ เฮ้ย แกะเอาเก้า
อืม อืม
อ้ำ
ครับ
ฟัง อ้ำ
ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย ไม่ชอบ
อืม อร่อยดี
อร่อย
อร่อยดี
อร่อย
อร่อย
อร่อย ไม่แกะไหม
สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ